เนี่ยครับขับรถลงมา จอดด้านนี้นะ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาด้วย เพราะทางเข้าไปนี้เป็นทางลูกรังผมก็เลยจอดไว้ตรงนี้นะ มีเพื่อนจอดอยู่3คันนะครับ นู่นมองเห็นนะครับ โอ้สวยงาม น้ำตกแม่เตี๊ยะโอ้โหสุดยอด อย่างนี้ต้องเอารถปิกอัพขับ4มานะครับ นี่ <laughs> ดูทางให้ดูทาง แต่ทางเข้าโอ้โห รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยนะ นู่นตกน้ำตกเป็นไงครับสวยมาก นี่เขามากางเต็นท์กันที่นี่นะ โอ้สุดยอดนึกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเพียบเลย ข้างล่างที่จอดรถเต็มเลยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นของกรมป่าไม้ โอ้โหสุดยอด เนี่ยทางลงเป็นอย่างนี้นะ ว้าว นี่จะมีเจ้าที่กรมป่าไม้คอยดูแลอยู่ โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้โหสุดยอด มีห้องน้ำแบบแถวอยู่ตรงนู้นนะ นี่เขากางเต็นท์กันตรงนี้ โอ้สุดยอดสวยสวย นี่ขนาดรถ เข้ามาไม่ถึงนะ ทางเข้ามายากลำบากนะครับ สวยมากๆ โอ้โห สุดยอดสวยจริงๆ น้ำตกแม่เตี๊ยะ โอ้มากางเต็นท์ตรงนี้ฟินมากนะครับเห็น น้ำตก สวยงามมาก พาไปดูลานกางเต็นท์ก่อน ให้ดูลานกางเต็นท์นะครับ น่าจะจุเต็นท์ได้สัก20เต็นท์นะครับได้อยู่ แต่ว่าต้องขนของมาอย่างเดียวเลยนะ จากลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ ในนี้ตรงนี้เป็นแคมป์ไฟ มาตรงนี้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับเป็นห้องน้ำแบบชั่วคราวนะครับ เนี่ยทางเป็นทางดิบๆดินๆแบบนี้เลยนะ พาไปดู สวัสดีครับถ่ายห้องน้ำให้เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าถ้ามากางเต็นท์ที่นี่สภาพห้องน้ำเป็นยังไง
ห้องน้ำน้อยไปหน่อยครับ
น้อยไปหน่อยนะ
แต่ว่าโอเคเลยสะอาดดีเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับก็มีอยู่3ห้อง อันนี้มีคนเข้าอยู่ไหมครับ นี่เป็น ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีเป็นห้องส้วมเป็นนั่งยองนะครับ ก็สะอาดสะอ้าน เนี่ยเป็นห้องอาบน้ำแล้วเป็นห้องส้วมแบบนั่งยอง ก็ถึงจะเป็นห้องน้ำแบบเก่านะครับเป็นชั่วคราวแต่ก็สะอาด นะครับ มีอ่างล้างหน้าแบบนี้ โอเคนะครับมากๆเลย มี3ห้อง แต่โอเคเป็นห้องน้ำรวมนะ นี่ครับทางไปเข้าห้องน้ำก็จะเป็นทางดินแบบนี้นะ ลานกางเต็นท์นี่ผมมองแล้วก็20กว่าเต็นท์แต่ว่ารถเนี่ยตรงนี้ต่อไปเขาจะไม่ให้จอดนะครับ ให้วนมาเอาของลงแล้วขึ้นไปจอดตรงเสาธงด้านบนนะ อนาคตอันใกล้นี้ครับเดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วก็ สวยเลยนะครับ นี่ต้องขนของ ต้องแบกของกันเดินอย่างเงี้ย ถ้าเอารถลากเข็นมาวางตรงฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วค่อยเข็นมานี้ก็จะสะดวกกว่า นี่ครับมากางเต็นท์ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยแบบนี้ สวยมาก นี่ดูบรรยากาศ นี่เด็กๆก็เริ่มจะอยากเล่นน้ำกันแล้ว เล่นได้นิดหน่อยเนาะ
เล่นได้เยอะๆ
เนี่ยนะครับตรงนี้เป็นเต็นท์ร้านค้าสวัสดิการชั่วคราวของ ลานกางเต็นท์น้ำตกแม่เตี๊ยะของอุทยานแห่งชาติ ออบหลวงนะครับ ก็เป็นลักษณะชั่วคราวนี้เจ้าที่กำลังทานข้าวกันอยู่ผมไม่เข้าไปกวนนะ เจ้าที่ดูแลดีมากนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยมากๆเลย แล้วตรงนี้นะครับที่ตรงนี้ เล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็ให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับปลาเยอะมาก ที่นี่มีอาหารปลาขายด้วย นี่ เด สุดยอดเลย โอ้น้ำ ค่อนข้างใสนะ เล่นตรงนู้นก็ได้นะเนี่ยเล่นตรงน้ำตกตรงนู้นก็ได้ แล้วที่บอกเล่นได้ เนี่ยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดนะครับสะอาดมากๆ โอ้สวยงามจริงๆ มากางเต็นท์ตรงนี้นะครับสัมผัสธรรมชาติน้ำตกแม่เตี๊ยะ แล้วก็ มาเล่นน้ำตรงนี้นะ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์มาพร้อม นี่เจ้าที่ก็เอาอาหารปลามาให้เด็กๆให้อาหารปลากันนะปลาเยอะมาก
ว้าว
โอ้ปลาเยอะจริงๆ
อยากกินอะไร
แต่ปลาตัวไม่ใหญ่นะ
ให้อาหารปลาไหม ว้าว ไอ้น้ำมีปลา เยอะมากเลย เยอะ โอชีแซน
นี่เลยครับ ตรงนี้จะเป็น เต็นท์ชั่วคราวนะครับร้านค้าสวัสดิการเล็กๆของน้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติออบหลวงตรงนี้นะ ก็มีผลไม้มีเครื่องดื่มนะครับ แล้วที่นี่มีอาหารมีปลาเยอะนะครับก็มีอาหารปลาขายด้วย เจ้าที่ตอนคืนเขาก็นอนเฝ้าเราตรงนี้ ก็มีอาหาร เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้บริการคนมากางเต็นท์เนื่องจากว่าตรงนี้ยังเตรียมการอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ตรงนี้ก็เป็นเจ้าที่นะครับที่เขาทานข้าวกัน สวัสดีครับ StyleCamp Channel วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่นี่ครับ ลานกางเต็นท์น้ำตกแม่เตี๊ยะ อุทยานแห่งชาติออบหลวง เป็นหน่วยพิทักษ์นะครับ ก็เป็นการลานกางเต็นท์แม่เตี๊ยะเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าทดลองเปิดนะครับทดลองเปิดอันนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะลานกางเต็นท์น้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยก็อยู่ในตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยประมาณ51กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยประมาณ65กิโลเมตรเองนะครับ ขับรถเลยทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มานะครับเลี้ยวขวา ก็ทางเข้าจะมีทางเข้าหลายเส้นทางนะ เข้ามาถึง ตรงบริเวณหน่วยพิทักษ์น้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก่อนนะก่อนถึงน้ำตกแม่เตี๊ยะ3กิโลเมตรเนี่ย จะถึงหน่วยพิทักษ์ น้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ แล้วถึงเลยมา3กิโลเมตรถึงจะมาถึงน้ำตกแม่เตี๊ยะมันมีดอยอินทนนท์กับออบหลวงนะแยกกันห่างกัน3กิโลเมตรเพราะว่าเป็นเขตติดต่อกันนะครับ ก็เข้ามาที่นี่เส้นทางดีนะครับแต่ค่อนข้างแคบ3กิโลเมตรที่ว่าที่จะเข้ามาถึงน้ำตกแม่เตี๊ยะลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับเส้นทางแคบแต่ว่าทางดีทางใหม่นะครับ ทางคดเคี้ยวและชันนะครับ ผมใช้รถHonda City เครื่อง 1,000 ก็มาได้สบายๆนะครับก็ใช้ S Mode เกียร์ S Mode เชนเกียร์มาใช้ Engine Brake มานะครับเบรกบ่อยเบรกบ่อยก็ขับมาได้สบายๆนะครับ มาถึงตรงนี้ ประมาณสัก500เมตรเนี่ยต้องจอดรถไว้ข้างนอกนะครับถ้าเป็นรถเก๋งแต่ถ้ารถปิกอัพเนี่ยสามารถเอาเข้ามาใกล้ๆได้เพราะว่าในบริเวณ500เมตรเนี่ยจะเป็นทางลูกรัง หินลอยนะครับ ถ้าเป็นรถปิกอัพทั่วๆไปก็พอมาได้ถ้าช่วงนี้นะแต่ถ้าเป็นขับสี่ก็มาได้สบายนะครับ แต่เห็นมีรถบางคันเขาก็เอาอย่างเช่น Toyota Cross Toyota Cross นะครับที่เป็นรถSUV ขนาดเล็กนะครับก็เข้ามาได้เหมือนกัน แต่เส้นทางค่อนข้างขรุขระนะครับ500เมตรที่ว่าลานกางเต็นท์ที่นี่ก็มีเป็นลานกางเต็นท์เขาทดลองให้กางเต็นท์กันนะครับบรรยากาศดีมากๆขนาดพื้นที่กางเต็นท์ก็ประมาณกางได้ประมาณสัก20เต็นท์ แล้วก็มีห้องน้ำเป็นแบบชั่วคราว3ห้องเป็นห้องน้ำรวมนะครับชายหญิง ห้องน้ำก็เป็นแบบนั่งยองแล้วก็เป็นแบบฝักบัว แล้วก็มีลำธารน้ำที่ ลงมาจากน้ำตก แม่เตี๊ยะเนี่ยเล่นได้ด้วย แล้วก็มีปลาค่อนข้างเยอะเป็นปลาพวงเล็กๆนะครับเขาเจ้าที่เขามีอาหารปลาขาย มี ร้านค้าสวัสดิการเล็กๆไว้บริการเช่น อาหารแห้งเครื่องดื่มแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับที่ผมก็ลองไปซื้อสับปะรดมากินก็หวานชื่นใจนะครับ ราคาก็แตกต่างจากในเมืองนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนเจ้าหน้าที่นะครับ ขนาดอยู่ลึกขนาดนี้เจ้าที่ยังมาดูแลขนาดนี้ตอนคืนไม่ต้องกลัวนะครับมีเจ้าที่คอยนอนเฝ้าคอยดูแลที่นี่อยู่แล้ว ลานกางเต็นท์สวยจริงๆสวยมากๆผมมานี่หายเหนื่อยเลยนะครับ ลูกผมคนเล็กนี่เข้ามานี่ เมารถเลยนะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยปกติไปที่ไหนๆมาก็จะกินยาไว้ก่อนนี่ก็กินแล้วแต่ก็ ด้วยความที่มัน ลาดชันและคดเคี้ยวทางแคบ ก็ยังทนไม่ได้นะครับอ้วกแตกเลยแต่นี่ลงไปเล่นน้ำตรงนู้นแล้ว หายเมารถแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆครับ ลานกางเต็นท์น้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติออบหลวง แนะนำกันครับ ทางเข้ามา แคบหน่อยช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วหายเหนื่อยคุ้มมากๆก็ไว้มาติดตามครับคลิปหน้าว่าจะพาเพื่อนๆไปแนะนำ พาไปเที่ยวที่ไหน StyleCamp Channel ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับผม น้ำตกแม่เตี๊ยะอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยฮะน้ำตกแม่เตี๊ยะ ทางเข้าก็ลำบากนะครับ ลากเต็นท์เข้ามาก็ลำบาก แต่คุ้มค่าบรรยากาศมาก สุดยอด นี่ลานกางเต็นท์นะครับ ก็เป็นลาน เรียบๆโอ้ถ้ามากางตรงนี้จะเห็นบรรยากาศ แบบนี้เลยนะ สวยมาก